การหารายใหญ่อะค่ะ รายใหญ่จริงๆแล้วอะมันก็ซ่อนอยู่ในรายเล็กๆเนี่ยแหละหนึ่งคนคือหนึ่งตลาด ทุกคนที่เราไปเจอไม่ว่าจะเป็นรายเล็กไซส์ขนาดไหนก็ตาม มันจะต้องมีจุดเชื่อมโยงของรายใหญ่อยู่ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามใช้เวลาอยู่กับตลาดที่เรามี
อืม
คนเรามาต้นทุนไม่เท่ากัน พี่เดียมาพี่เดียก็ไม่ได้มีต้นทุนที่แบบเฮ้ยลูกเพื่อนบ้านรวย ลูกเจ้าสัว เราก็เริ่มจากแบบเพื่อนต่อไปหาอาจารย์ อาจารย์ต่อไปหาคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย คุณพ่อไปหาเจ้าคุณปู่อ่ะกว่าเราจะมาเจอเจ้าคุณปู่นี่เราก็ผ่านมาแบบเจ็ดแปดอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่พี่เดียเห็นก็คือความสำเร็จของอาชีพตัวแทนประกันชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับรายใหญ่ รายเล็กก็สามารถทำให้คุณติด เอ็ม ดี อาร์ ที ได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ มีรายได้ปีละแบบสามล้านห้าล้านสิบล้านได้ ขอแค่เราทำให้ทำงานให้มันถูกจริตกับเรา case size แต่แต่ละ case size เนี่ยแต่ละประเภทเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน ถ้าสมมติว่าน้องอยากเป็นนักขายรายใหญ่
อืม
รายใหญ่จะคาดหวังการบริการแบบพรีเมียม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเหมือนกับวางบริการวางระบบการทำงานหลังบ้านไร้ที่ติอย่างดี เพื่อที่จะให้ปลาวาฬพาไปหาปลาวาฬแต่ในขณะที่เคสเล็กเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ต้องการบริการดีเยี่ยมขนาดนั้นเนื่องจากปริมาณเคสที่มันเยอะ เราก็ต้องมีระบบในการบริหารจัดการ เราจะเลือกไม่ได้หรอกว่าเอ้ยเราจะเป็นนักขายรายเล็กเฮ้ยฉันจะเป็นนักขายรายใหญ่
ค่ะ
มันต้องบริหารพอร์ตอย่างของพี่เบียร์ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในพอร์ตคือลูกค้ารายใหญ่ค่ะแต่ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตก็เป็นตัวเลข แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของหน่วยงานเหมือนกัน
insureskill คลังเทคนิคขายประกันออนไลน์